เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi ครับ Mitsubishi Lancer ปี เก้าหก เครื่องดีเกียร์ดีเกียร์ออโต้พวงมาลัย power ครับกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นเพลงเพราะสีสันยังสวยห้องเครื่องสะอาดครับ เครื่อง สี่ จี เก้าหนึ่ง ครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีเกียร์ออโต้พร้อมใช้ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ วิ่งทางไกลได้สบายไม่มีปัญหามีชุดแต่งให้ด้วย อย่างสวยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ซื้อไปพร้อมใช้ได้เลยไม่ต้องซ่อม สภาพพร้อมใช้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่ลำปางครับเกาะคาสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ราคาเปิดที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับราคามอไซค์สนใจสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ